สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริสา จุลสำโรง รหัสนักศึกษา 1079 ห้อง 3 มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการไหว้ การไหว้มีอยู่ 3 ระดับ ระดับที่ 1 การไหว้พระ ระดับที่ 2 การไหว้ผู้สูงอายุหรือผู้อาวุโส ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่วไปหรือผู้เสมอกัน ระดับที่ 1 การไหว้พระ ประนมมือขึ้น หัวแม่มืออยู่ในระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้ แนบกับหน้าผาก ค่อมตัวลง ระดับที่ 2 การไหว้ผู้สูงอายุหรือผู้อาวุโส ประนมมือขึ้น หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้อยู่ในระหว่างคิ้ว ค่อมตัวลง ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่วไปหรือผู้เสมอกัน ประนมมือขึ้น หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้ แนบกับจมูก ก้มตัวเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ